ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง <coughs> ห่วยจำ <laughs> ผิด ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 67 ลาวพัฒนาออก 424 821 ครับเด็กล่างก็ออก 48 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 5 3 กับ 5 กับบ่มาจักตัวพี่น้อง ครับชุดวิ่นกับ 3 4 5 0 1 2 ครับ 2 1 1 2 มานำกันพี่น้อง เสียดายเนาะจับคู่เนาะ3 1ครับเลขมานำกันนะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ให้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ วัน จันทร์ 30 เซียนไชยวานนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง6 กับ 7ครับ ครับส่วนชุดวินเพิ่นเอาพี่น้อง6 7 8 2 3 4นะครับ ชุดวินนะพี่น้องเด้อ สิบ่มานำกันพี่น้องเบิ่งเอาไว้ได้อพี่น้องเด้อมักกะ จับเอาเนาะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อก็สิมี อัน8เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอา6กับ7พี่น้อง เดี๋ยวก็มีตกกันให้นะครับ72 73 74นะครับ6 6 2 6 3 6 4ครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งตัวกันนะพี่น้องเด้อกันไว้ ครับ82 83นะพี่น้อง ครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยให้แตกปังๆนะครับ ครับเอาบาดพี่น้องชัดเจนตรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่30กันยายน2567ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งรูด6กับ7นะครับ ชุดเต็มกับ6 7 8ได้พี่น้องเด้อ2 3 4ครับจับคู่ก็มี72 73 74 62 63 64เน้นที่62กับ63เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวกันกับ82 83นะครับ เอามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม